ใช่ก็ดูเฉยๆเดี๋ยวนั่งจะกินอะไรกินเป็นโจ๊กหรือว่าเป็น อาหารเช้าของเรา ปาเต้กาแฟ ทัวร์โน่นสนุกสนานมากร้องเพลงนะคะ
ลูกขอนะ
กินอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันก็สบาย
นี่น้ำร้อนของร้อนแก้วก่อน
คนตอนนี้เราเดินเลาะ ลงมาจาก ข้างบนตรงนี้เขาเรียกว่าริมคลอง เรากำลังจะเดินไปหาอะไรกิน แถว ริมคลองนะเจ้า ดูบรรยากาศ ไปเดินไปตึกกันเจ้า อยากให้ ทุกคนดู บรรยากาศ ตอนเช้าริมคลอง บ้านเราก็บอกน้ำโขง แต่ทางหลวงพระบางเขาเรียกว่าน้ำของนี่นะลุงหนอ จ้ะ ค่ะ เนี่ยงามเจ้าที่พัก คลาสสิกมากเลย เดินไป ตรงนี้เขาเรียกว่า โป๊ะนะลุงเนาะ
ท่าเรือ ท่าเรือ
ที่เราขึ้นมาเมื่อวาน
อ่า
ถ้าเราจะกลับเราก็ลงตรงเนี้ยข้ามไปเชียง อะไรนะเชียงแมนยังไง โอ้เปิดตั้งแต่เช้าเลยนะคะทุกคนไม่ต้องกลัว คึกคักมาก ไปเชียงแมน ข้ามไปเชียงแมนแล้วก็ข้ามไป หงสา หงสาแล้วก็ข้ามไป ด่านน่านห้วยโกนได้เนาะ ห้วยโกน ตรงนี้ก็จะเดินขึ้นไปตลาดหลวงพระบาง ตลาดเช้า เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นทาง ร้านประชานิยม ตอนนี้เราจะเดินริมโขงไปก่อน รถตู้ทั้งนั้น นี่เดินเข้าตรงนี้ก็เป็นตลาด มีอาหารมีกาแฟมีเยอะแยะเลย แล้วแต่ว่าเราจะเลือกกิน เมื่อวานเราไปกิน เฝอที่ในตลาดละเช้านี้เราก็เลย ลงมา กินริมโขง ป่ะ สวยมากเลย รถก็เยอะคนก็เยอะ หากินอะไรดีเนาะ เช้าๆแบบนี้กินอะไรอุ่นๆร้อนๆดีเนาะ อ๋อ ข้าวปิ้งเจ้า ป่ะทุกคน เดินไปหาอะไรกิน มีอะไรบ้าง เสื้อผ้า คนเยอะเยอะ <laughs> ข้ามไปดูว่าอะไรปลาล่ำปลาเหลือคนเยอะ นี่คนก็เยอะเยอะ แล้วก็มาดู อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น กาแฟ เป็นข้าวปุ้น
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น ไม่มีที่นั่ง
เป็นกาแฟปลาท่องโกกาแฟโบราณอยู่นะ
เออใช่ก็ดูเฉยๆเดี๋ยวนั่งจะกินอะไรกินเป็นโจ๊กหรือว่าเป็นอะไร ฝั่งนี้ก็มี อ๋อจ้ะ โจ๊กก็มี เดี๋ยวขอดูก่อนลุงเราลืมหัวมุมนู้นก่อนปะ เจ้าเดี๋ยวขอเดินดูก่อนเจ้า โอ้โหคึกคักมากทุกคน
ห้าหลงประเทศ
ร้านนี้ก็จะมีกาแฟด้วยนะลุงกาแฟสด ตรงนี้ก็มีกาแฟสดตรงนี้มีอะไรมีข้าวอะไรนะ มีข้าวปุ้นใช่ไหมเจ้า
จ้าขอบคุณจ้า
มีกาแฟสดมันก่อเจ้า ขนมมีอะไรนะ ที่เป็นข้าวจี่ปาเต๊ะอะไรนั้นมีเบิร์ดมันเหรอ
อันนี้จะเป็นขนมจีนข้าวปุ้นเครื่องใน
เอาไหมกินเนาะ กินข้าวปุ้นเนาะ เอาข้าวปุ้น
อันนี้เฟอร์ข้าวซอย
อ๋อข้าวปุ้นนี่คือใส่อันนี้
ใส่อันนี้
แล้วก็ใส่หมูอันนี้
ใส่ นี้
เออเอาข้าวปุ้นอันนี้หนึ่ง แล้วก็ข้าวซอยหนึ่ง
จ้า
แล้วเอาอันนั้นอ่ะ อะไรนะ ข้าวจี่ปาเต๊ะใช่ไหมมีใช่ไหม
ก็มีเมนู
อ๋ออยู่ในเมนูเราสามารถนั่งข้างในได้สั่งกาแฟได้
จะ นั่งใน ได้กาแฟสด
เอากาแฟสด
กาแฟอะไรกันไปบนเมนูเขาใส่อันนี้ให้
เจ้า โดย
จ้า
คนเยอะเนาะหนาวหนาว อ๋อเราสั่งข้างในนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ขนมมีกาแฟมี ว้าวจะบอกทุกคนว่า
เอสเปรสโซ่ร้อน
คักมาก
เอสเปรสโซ่ร้อนสองที่
เดี๋ยวนะมันมีอันนี้ไหมคะน้องขา เข้าใจ
กาแฟพี่ว่ากาแฟอะไร
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่เนาะ
ร้อน
สองแก้วนะคะ เอาเอสเปรสโซ่ทั้งสองเลยหรือว่าเอสเปรสโซ่หนึ่งเอาอเมริกาโน่หนึ่ง
ได้ได้ได้
ลองเนาะ น้องจ๋าเปลี่ยนใหม่เอา อะไรนะ
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่ร้อนหนึ่งแล้วก็เอสเปรสโซ่ร้อนแก้วหนึ่ง โอ้ร้านเหมือนคนไทยเลยฮะแต่คนไทยเยอะมาก
อืม
น่ากิน ทุกคนมาเจ้าทุกคนอันนี้คือ มา ของดีนะเนี่ยนี่คือข้าวปุ้น บอกว่ามาใส่เหลือง ไม่เป็นไรเนาะนิดเดียว ทุกคนดู ข้าวปุ้นหลวงพระบาง หอมหอมร้อนร้อนน่าชอบมาก เขามีอะไรนี่ใส่ปี ใส่เครื่องใน รสชาติ น่ากินมากเลย กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินตลาดอีกรอบ
กาแฟร้อนๆสักหน่อย
เดี๋ยวถ้า
เดี๋ยวไปกินอะไร
กินกาแฟแล้วก่อนกาแฟ ทุกคนบรรยากาศคึกคักมาก เขาเรียกว่าแยกประชานิยมเนาะตลาดประชานิยมอยู่ตรงสามแยกถ้าเราเดินจากตลาดมา สนุกสนาน คนเยอะมากเลยใครๆก็มากิน เราก็กิน กินไปชมบรรยากาศไป ชอบกินเลย เห็นไหม
เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมจ๊ะ
กินจ้าโอ้โห
สวัสดีครับเฮีย ไม่ต้องห่วงทางนี้นะครับกินเต็มที่เลยทางนี้เนี่ย
ทุกคน อยากจะบอกว่า
น้ำตรงน้ำตาลขึ้นเพียบเลยครับ
ถ้วยเบลเลอร์นะคะ
ไม่ต้องห่วงเลย
หอมน่ากินมากทุกคน คนนะทุกคนนะดู ข้าวซอย ถ้วยใหญ่มาก มาชิมด้วยกันเถอะ นี่
นะตัว
ต้นนี้จ้า
อาห้าเดี๋ยว30แล้ว50
ขอบใจ มาหลวงพระบางก็ต้องมากินนี่ ข้าวจี่ ขอบใจจ้าอันนี้เราก็กินอย่างนี้เลย กรอบมาก ค่ะ กินอะไรก่อนดี
เดี๋ยวขอน้ำ
กินอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันก็สบาย
นี่น้ำร้อนขอน้ำร้อนแก้วขอน้ำร้อนสักแก้วไหม
เอออ๋อเหรอ น้องขอน้ำร้อนแก้วนึงค่ะ อ๋อ กิน วางไว้ก่อนกินอะไรก่อนดีอ่ะกินนี่ก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะกินไม่หมดมันถ้วยมันเยอะมาก นี่ทุกคน ดูใกล้ๆว่า ใหญ่ขนาดไหน จริงแล้วต้องสั่งให้สอง อร่อยมากเลย
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ กินแล้วเนี่ยอร่อย
โอ้ โอ้
<laughs> โอ้แล้วแล้วแล้วครัวนี้สนุกมากเลยสีสันที่ว่า โอ้ยอันนี้อร่อย เขาบอกว่าที่ลาวต้องใช้น้ำปลาตราปลาหมึกเท่านั้นถึงจะแซ่บ อร่อยมาก มาหลวงพระบางต้องมากิน ข้าวปุ้น จะคล้ายๆแบบ น้ำเงี้ยวเชียงตุงอ่ะ คล้ายๆข้าวซอยน้ำโก้เชียงตุงเลยรสชาติอันเดียวกันเลย
โอ้ได้ทั้งกระเป๋าเลยขอบคุณครับ
กลิ่นก็หอมเหมือนกัน
นี่ดีนะไม่มีโฉนดบ้านนั่งกีตาร์ให้อยู่เลย
เหมือนใส่ถั่วเน่าเหมือนกัน รสชาติเดียวกันเลย คล้ายๆ
โอ้โห นี่ไม่ใช่แค่แม่ยกนะเนี่ย
เหมือนได้บรรยากาศเชียงตุงเลย
แม่ผมเลย
อาหารเช้าของเรา ปาเต้กาแฟ ทัวร์โน่นสนุกสนานมากร้องเพลงคึกคัก มาเที่ยวขนมปังก็มีร้าน ขายดีขายดี กาแฟสดด้วย ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ จะบอกว่าถ้าเรากินครั้งแรกเนี่ยมันจะแข็งมาก แต่พอเรากินไปแล้วมันมีรสชาติของความกรอบ อร่อยมาก กินแล้ว อร่อยเจ้า ลำแต่แต่เจ้า เขาเรียกว่าอะไรนะอีลุงข้าวจี่ปาเต๊ะ ข้าวจี่ปาเต๊ะหลวงพระบางเจ้านี่ รสชาติจะเป็นอย่างนี้ โอ้ยฟินเวอร์แซ่บหลายกินอาหารเช้าๆดูสิทุกคนเขาใส่เสื้อกันหนาวกันหมดอะ เพราะว่าอากาศหนาวแล้วเช้านี้แล้วก็มากิน น้ำข้าวปุ้นข้าวแจ่วน้ำร้อนๆอุ่นอบอุ่นขึ้นมาทันทีเนาะ กินเสร็จเราก็จะ เดินไปตลาดเช้าอีกรอบหนึ่งว่า เช้านี้มีอะไรบ้าง ใช่น่ากินมากเลยทุกคนมากินด้วยกันเลยเจ้า ครบ โอ้ทุกคนเช้าๆนี้ยังมีคนอยู่เลยนี่บรรยากาศ เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันต่อ นี่แม่ค้าก็จะเดินวุ่นวันวุ่นวัน เขาเรียกว่าตลาดประชานิยม นี่ยาวไป ฟินเวอร์ฟินเวอร์ ทุกคนยังกินกันอยู่เลยนี่เรานั่งกินอยู่ร้านนี้มุมนี้ มุมนี้เดินมา ให้ทุกคนดู ตรงนี้ก็มีปาท่องโก๋เราสามารถสั่งร้านไหนก็ได้ไปนั่งกินตรงไหนก็ได้ถ้าไม่มีเดี๋ยวเปิ้ลก็ช่วยกันเอง อร่อยมากเลยลำแต๊ะๆเจ้า อร่อยมากเลยลำแต๊ะๆสวัสดีอีลุงแสดง บ่าวน้อยเมื่อคืนเป็นบ่าวน้อยใช่ไหม เมื่อคืนไปเที่ยวที่ไหนมา เมื่อคืนไปกับใครโอ้ยเมื่อคืนเราไม่ได้ไปด้วยใช่ไหม แหมไปเต้นอะไรนะ
บาสโล
บาสโลป สนุกสนาน ชวนผู้เฒ่ารุ่นนี้มาเที่ยวดิ ไปเต้นบาสโลปสนุกมากบอก คลิปเช้านี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้เรามา กินนี่นี่นี่อร่อยมาก ให้ดูบรรยากาศไปก่อนค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวไว้มาจะมาอุดหนุนอีกอร่อยค่ะ จ้ะลำเจ๊ะ นี่สบายดี ร้าน ใกล้ๆใกล้ๆตลาดประชานิยมของฝาก